สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้หลังจากที่เราได้ทำการพูดถึงนะครับในตัวของ Flutter ไปแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการพูดถึงอีกตัวหนึ่งก็คือ Dart นั่นเองนะครับ ซึ่ง Dart ครับก็เป็น programming หรือว่าเป็นภาษานะครับ เราจะเขียนคำสั่งนะครับด้วยไวยากรณ์ทางภาษาของ Dart ซึ่งก็เป็นภาษาที่ Google ได้ออกแบบมานะครับสำหรับการสร้างแอปพลิเคชัน โดยที่ Dart นะครับจะมีความแตกต่างจากภาษาอื่นนะครับ ก็คือสามารถที่จะสร้างได้ทั้ง mobile Desktop Server แล้วก็เว็บนะครับ คือ Dart สร้างได้ทุกอย่างที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับ โดยที่นะครับ Dart จะเอาไปร่วมกับ Flutter เพื่อใช้เป็นเครื่องมือสำหรับการสร้าง User Interface ที่ Google ได้เตรียมมานะครับ Google เตรียม Dart มาให้เป็น Programming สำหรับการสร้างแอปพลิเคชันบน mobile บน Desktop บนเว็บ แล้วก็เตรียม Flutter มาเป็น User Interface ที่ทำงานร่วมกับ Dart อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้ build แอปออกมาเป็นทั้ง Android และ iOS นะครับ แน่นอนครับว่า Dart และ Flutter นั้นเป็น Open Source ซึ่งเราสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ต่อยอดในการที่จะนำมาใช้พัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ Dart มีความเรียบง่ายคล้ายๆกับภาษา โอ โอ พี นะครับ ถ้าเรามีพื้นฐานเกี่ยวกับ Java เกี่ยวกับ C Sharp เกี่ยวกับ C plus plus เราสามารถที่จะศึกษา Dart ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้งานในการพัฒนาแอป ซึ่งแน่นอนครับว่า Google ก็เตรียม Dart นะครับมาเป็นภาษาใหม่นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ การพัฒนา Dart ก็จะเป็นเชิงของการสร้างโปรแกรมแบบ Object Oriented Programming นะครับ ซึ่งแน่นอนครับการสร้างโปรแกรมแบบ โอ โอ พี ก็ต้องมีการพูดถึงนอกจาก syntax เบื้องต้นที่มีให้ใช้งานใน Programming Language ภาษาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น condition การวนรอบนะครับ หรือว่าการ print ต่างๆ Dart ก็จะมีเรื่องของ class นะครับ เรื่องของ method เรื่องของ attribute นะครับ มาเพิ่มเติมนะครับในลักษณะของ โอ โอ พี เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับโค้ดพื้นฐานของภาษา Dart นะครับ ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับ Java แต่ก็จะง่ายกว่า Java นะครับ ซึ่งเมื่อมีเรื่องของ โอ โอ พี ก็ต้องมีเรื่องของ class object property นะครับ method constructor นะครับ public private นะครับ protected นะครับกำหนด level ในการเข้าถึงนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ parameter นะครับ รับส่ง parameter overloading constructor overloading method นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักทั้ง